เอาละค่ะ ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Iruna Online กันแล้วนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เคียวก็จะมาพาทำอาวุธที่เมืองไบลูนนะคะ ก็จะเป็นอาวุธที่มีชื่อว่า เอแคร นะคะ ก็มาดูของกันเลยดีกว่านะคะว่ามีอะไรบ้าง โอเคค่ะ ก็สร้างอาวุธ หน้าถัดไป นี่ค่ะก็จะเป็น เอแคร นะคะ ก็สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ทำนะคะ ก็จะมีที่ติดผมจักรพรรดินะคะ หนึ่งชิ้น ก็ที่ติดผมนะคะ ก็จะ drop จากตัวเป็นบอสนะคะ บอสตัวนี้เป็นบอสเมซาลูน่านะคะ ก็โอเคค่ะ ก็ถือว่า drop ยากพอสมควรนะคะ ชิ้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็นกรงเล็บที่แหลมคมนะคะ ตัวนี้ก็จะ drop จากตัวนี้เลย ตามรูปเลยนะคะ ก็คิดว่ามันก็ drop ยากอยู่ ส่วนโอริอากอนนะคะ ก็คงรู้อยู่นะคะว่า drop จากไหน ก็ทำเลยดีกว่านะคะ ดูซิว่าจะได้ลุหรือดัน ได้มาแล้วนะคะ ก็โอเค ก็นี่จะเป็นหน้าตาของ เอแค นะคะ ได้รู้ด้วย ก็ถือว่าโชคดีนะคะ ได้รู้ ปกติได้ดันนะ เอาละค่ะ ก็สำหรับออฟของอาวุธนะคะ ก็จะมีธาตุแสงนะคะ เพิ่มฮิล รับฮิลเพิ่มขึ้น ต้านทานเวท ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ลบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อโจมตีมีโอกาสนะคะ มีโอกาสโจมตีเพิ่มนะคะ โอเค หนึ่งจุดห้า เท่า ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าไม่ได้พี่มิกคนนี้นะมา มาช่วยนะคะ เคียวว่ายังไงเคียวก็ทำไม่ได้อยู่แล้วอะ โอเค ก็ต้องขอขอบคุณพี่มิกมากเลยนะคะ คือสปอนเซอร์ <laughs> สปอนเซอร์เลยนะคะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ พวกคนที่โปร damage ก็บ๊ายบายนะคะ <laughs> เพราะอาจจะโดนแบนได้นะ เพราะว่าช่วงนี้ จี เอ็ม เขาอัพมา ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe เคียวด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย